หก สาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดสิวที่หลังนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มาฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คิมค่ะ จากเพลินผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ วันนี้เราก็มีสาระดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือ หก นะคะ สาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดสิวที่หลังนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็มารับฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สาเหตุที่หนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดสิวที่หลังนะคะ นั่นก็คือเรื่องฮอร์โมนนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คือฮอร์โมนเราเนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนระดับใช่ไหมคะ ซึ่งในวัยที่มีการเปลี่ยนระดับของฮอร์โมนนะคะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็คืออย่างเช่นจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มนะคะ ผู้หญิงที่เอ่อกำลังจะมีประจำเดือนใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นกลุ่มคุณแม่ตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ กลุ่มเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดสิวที่หลังได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สาเหตุที่สองค่ะ นั่นก็คือในส่วนของกรรมพันธุ์นะคะ กรรมพันธุ์เนี่ยก็คือว่าถ้าในกรณีสมาชิกในครอบครัวของเราใช่ไหมคะ อาจจะมีใครนะคะที่มีสิวใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นสิวบริเวณที่หลังเนี่ย นั่นก็มีความเป็นไปได้หรือมีแนวโน้มที่ จะมีบุคคลอื่นๆนะคะ ในครอบครัวนะคะ ที่อาจจะเป็นสิวที่หลังได้นั่นเองค่ะ ก็คือมีการส่งต่อกันผ่านทางพันธุกรรมนั่นเองอะเนาะ ต่อไปนะคะ สาเหตุที่สามค่ะ นั่นก็คือเหงื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเหงื่อใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นสิ่ง จริงๆแล้วเหงื่อเขาก็จะเป็นสิ่งสกปรกอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสิวได้ แต่กรณีเนี่ยที่ใครนะคะ จำเป็นจะต้องใส่เสื้อผ้าที่แบบพอดีตัวนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าที่รัดรูปหรือว่าคับจนเกินไปนะคะ ก็จะมีผลอาจจะมีผลทำให้นะคะ เหงื่อเนี่ยที่เขาเอ่อออกมาใช่ไหมคะ ไปติดที่เสื้อผ้าเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดอาการอับชื้น เกิดสิ่งสกปรกเกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นสิวได้นั่นเองค่ะ สาเหตุที่สี่นะคะ สาเหตุที่สี่นั่นก็คือในส่วนของอาหารนั่นเองค่ะ ก็คือมีผลวิจัยนะคะ ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเอ่อในกลุ่มที่บริโภคนะคะ กลุ่มจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ ยกตัวอย่างเช่นจะเป็นในส่วนของขนมปังขาวหรือว่ามันฝรั่งทอดนะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่านะคะ ที่จะทำให้เกิดสิวนะคะ เป็นเพราะว่าตัวคาร์โบไฮเดรตนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเข้าไปในส่วนของการเพิ่มระดับน้ำตาลนั่นเองค่ะในเลือด ทำให้เป็นสาเหตุในการเกิดสิวได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นสาเหตุที่ห้านะคะสาเหตุที่ห้านั่นก็คือยานั่นเองค่ะ จะมีนะคะผลข้างเคียงจากการบริโภคยาบางกลุ่มค่ะ ที่อาจจะทำให้เกิดสิวนะคะ อย่างเช่น เอ่อ จะเป็นกลุ่มนะคะ ยารักษาอาการซึมเศร้าค่ะ ก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดสิวที่หลังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สาเหตุที่หกนะคะ นั่นก็คือความเครียดนั่นเองค่ะ ความเครียดนะคะจริงๆแล้วคือเขาไม่ใช่เป็นสาเหตุหลัก แต่ว่ามันก็จะเป็นปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นนะคะ ที่ทำให้เราเกิดสิวได้นั่นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสาเหตุคร่าวๆนะคะ ที่จะทำให้เราเกิดสิวที่หลังนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีประโยชน์กับคนที่เรารักนะคะ ยังไงคิมนะคะ จากเพลินผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับทางช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็จะได้กลับมาเจอสาระดีๆด้วยกันแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้คิมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย